คู่ที่สิบห้าเพชรลือชัยกับเจ้าภูผายังเหลืออีกหลายคู่ ท่านไม่พอใจยังไง ออกไปซื้อบัตรซื้อตั๋วก็มาใหม่ก็ได้ครับอ่า อ่าสะใจเลยครับวันนี้ดูให้เต็มอิ่ม ดูให้เต็มอิ่ม บนเวทีใช้กรรมการประธานเทคนิค อาจารย์ธีรวุฒิกาแดงปัจจุบันนี้เป็นกรรมการดาวรุ่ง มวยสยามเวทีมวยสยามอ้อมน้อยตัดสินมวยสยาม มวยดีกรรมการเยี่ยม ฝั่งแดงกำลังจะถอดมงคลคือทารกเงินล้านแสงมณี พีเคแสนชัยมวยไทยยิม ฝั่งน้ำเงินกำลังถอดกำลังจะถอดมงคลนี่คือหนึ่งชัยวัฒน์ที่อัดฉีดก่อนชกห้าหมื่นบาทปาดพี่น้องเอ้ยแสงมณีมาถอดมงคลด้วยฝั่งแดง หนึ่งชัยวัฒน์หัวหน้ามาถอดมงคลให้กับฝั่งน้ำเงิน อ่า อ่าสื่อสารกันครับพี่น้องเพราะว่าเดิมพันเยอะ แปดแสนไม่เคยมีในโกสุมพิสัยครับ เราต้องมาเขียนประวัติศาสตร์ร่วมกันว่าท่านนายกอุไร ท่านกำนันอุดมและพี่น้องกปปร วังยาวนี่ทำประวัติศาสตร์ไว้แล้วแปดแสนครับโอ้โห แสงมณีถอดมงคลให้กับ นพเก้าหนึ่งชัยวัฒน์จากกรุงเทพถอดมงคลพร้อมกับอัดฉีดหนึ่งห้าหมื่น ไปกลับคู่นี้หนึ่งแสนขอให้พี่น้องดูมวยอย่างมีความสุขครับ เอาแปดแสนเอาว่าพ่อพิษดิเอาแปดแสนขออภัยแปดแสน ป้าโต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  พี่หมอ ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับไม่กดดันครับ คุณหมอใจเพชรครับสุดยอด จ่าสิบเอกวิรพันธ์สาสิม จากค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช แพทย์สนามวันนี้ อ่า โอ้โหพี่น้องเอ้ย อ่าเราก็ได้เห็นอะไรดีๆหลายอย่างแล้วอ่า มีผัวหล่อเอาไว้ควง มีผัวหลวงเอาไว้หุงข้าว มีผัวผู้เฒ่า เอาไว้พาไปวัดจำศีลอ่า พี่น้องอยากจะให้พี่น้องสนุกสนานร่วมกันครับ พี่น้องไม่ต้องห่วงนะชุดนี้มาตรฐานครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการไม่ว่าจะเป็นหมอสนาม เราทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ยกที่สองพี่น้อง สวยก็สวย นักมวยก็หล่อครับ ฮะ อัดฉีดน้ำเงินสองแสนโอ้โห หนึ่งชัยวัฒน์และเอกปัตตานี สองแสน ใจสู้ก็เป็นต่อใจท้อ รอวันแพ้อย่าใจท้อต้องใจสู้ต้องใจสู้ โอ้โหพี่น้องเอ้ยอ่ะดู ไม่กดดันพี่น้องไม่กดดันครับเพราะว่าอยู่ในดุลพินิจของคุณหมอครับ เขาเรียนเขาฝึกมาดี ใจแข็งครับพี่น้องไกลหัวใจไกลหัวใจ ผ่านไปสองครับพี่น้อง ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจมวยคู่ชมชูโรงวันนี้ครับขอเสียงปรบมือครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอ้ยยิ่งใหญ่มากพี่น้อง แม่สุดยอดคู่ต่อไปเป็นคู่ย้อนยุค คู่ย้อนยุค วางในพอแล้วสองหมื่นสอง ฝ่ายพิธีการเตรียมพวงมาลัยไว้เตรียมพวงมาลัยไว้ โอ้โหวันนี้ยิ่งใหญ่มากพี่น้องยิ่งใหญ่มาก นี่สุดยอดมวยสุดยอดคนดูครับอ่า โอ้ยวันต่อไป กอล์ฟสารคามไปจัดที่เมกะไฟร้อยเอ็ดครับวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมครับเราจะนำมวยชุดเล็กที่เดิมพันเยอะๆไปครับยี่ห้อกอล์ฟสารคามเขามีผลงานนะเมื่อปีหกสองก็ได้รับโล่เกียรติยศผู้ ประเงินเดือนผู้ขาสิบปีเป็นต้นเนี่ย เป็นเสือเขายังไว้ลาย เป็นไก่เขายังเอาไว้ชน เกิดเป็นคน ไม่สู้ได้ไง เกิดเป็นคน จะไม่สู้ได้ยังไง ยกที่สามครับพี่น้อง แปดแสนครับมวยก็ชกสนุก คนยกป้ายก็สวยทำใจลำบากสวยขยี้ใจมาสวยขยี้ใจมาแม่ นักมวยก็คึกแล้ว อ่ะดูครับวันนี้ยกสามครับพี่น้องดูอย่างมีความสุขครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตผู้ที่จะมอบแปดแสนบาทขออนุญาตเป็นเชิญท่านสจและท่านนายกไว้นะครับ มอบเดิมพันคู่นี้แปดแสนครับ หลังจากจบคู่นี้ขออนุญาตขอดูความสวยๆสาวสวยขยี้ใจก่อนก่อนที่จะดูย้อนยุคเนาะเออแมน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 ดีไหมพี่น้องดีไหมปีกลาง มันก็ดีแห้งเถอะ ผ่อนคลายเป็นการผ่อนคลายโอ้พี่น้องดู โอ้ ปีปีนี้ใช้ไม่หมดแน่นอน ปีนี้ใช้ไม่หมดแน่นอนก๊อฟสารคามเคย เคยทำรถถัง ช่องเดบันหนึ่งล้านบาทที่พระราชสารคามมาแล้วนะเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย ฮะ สี่แสนเลยปาดอาชีพสี่แสนครับอ่า นักมวยมาคนละสายแต่จุดหมายเดียวกันคือชัยชนะ โอ้โห ขอรอยยิ้มหน่อยครับขอรอยยิ้มหน่อยครับปาด โอ้ยใจสลายครับใจสลาย ใจสลายครับโอ้โห อ่า ท่านนายกตี โอ้ สี่แสนเอาไปเลยชัยชนะอ่า น้ำเงินสี่แสนอาชีพพร้อมเดิมพันแปดแสนแดงชัยชนะเอาไปแปดแสนพูด ธรรมดาที่ไหนครับ ยกที่สี่ครับ แสงมณีลงแสงมณีลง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 บอลบอลบอลลงมาจากเชือกล่างบอลลงข้างล่าง ให้พี่น้องดูภาพ ให้ภาพบรรยายครับว่าสนุกขนาดไหนครับโอ้โห นี่วันแห่งการรอคอยครับวันแห่งการรอคอยศึกวังทรายทองการกุศล ไม่แน่ครับท่านนายกหญิงเหล็กอาจจะจัดครั้งที่สองก็ได้นะครับท่านนายกครับอาจจะมีครั้งที่สองก็ได้นะครับเพราะกระแสดีมากกระแสตอบรับดีครับกระแสตอบรับดี โอ้โห ท่านครับ คนชนะไม่เคยท้อแท้ คนท้อแท้ ไม่เคยชนะ อย่าท้อแท้อย่าท้อแท้ อ่า โอ้ยสวยก็สวยครับ อ่า ป๋ามวลครับสวยไหมครับท่านประธานชมรม ผู้สูงอายุตำบลวังยาวป๋ามวลผมอ่าป๋าสมเป็นไงป๋าสม ป๋าหนุ่มขึ้นอีกสิบปี <laughs> ป๋าสมศักดิ์ภูมิพานอดีตสพัฒนาอันอันเกรียงไกลครับ ยกสุดท้าย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอยู่ในความสงบครับยกสุดท้ายแล้วว่าต่ออาจารย์เตี้ยเอลสปริง
โตได้สมศักดิ์ศรีว่าไงครับ น้ำเงินก็ใจดีครับ แดงก็แข็งแรง
น้ำใจงดงามครับนี่คือมิตรภาพที่หาชม
เดิมพัน 800,000 บาท
ได้ยากครับ นักมวยเขามีสปิริตนะครับไม่ว่าแดงไม่ว่าน้ำเงิน รอฟังผลอย่างเป็นทางการครับกรรมการธีรวุฒิกาแดง ก็ หันไปทางฝั่งน้ำเงินฝั่งแดงครับนพเก้าเพชรยินดีคาเดมี่เป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ ขออนุญาตเรียนเชิญสองท่านครับทั้งสองท่านเลยนะครับหญิงเหล็กครับท่านสจ ศิริรัตน์ ข้าพันโนและท่านนายกอุไรยอดสิริสองท่านครับ มอบราง